ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาคำนวณสูตรนะฮะ เลขเด่นติดหน่วยบน2ตัวมา1ตัวเฉพาะ10หน่วยบนนะครับไม่เกี่ยวกับหลักร้อย นะครับ2ตัวมา1ตัวที่10หน่วยบนเท่านั้นนะครับก็สูตรจะเดินยาวๆเลยสำหรับสูตรนี้นะฮะเด่น10หน่วยบนนะครับ ก็ดูให้มันจบนะสมาชิกนะผมก็จะมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ก่อนอื่นนะสมาชิกนะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรนะครับก็มาดูนะครับ ผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร ชาแนลด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ ก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะฮะ คำเตือนนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลฮะผมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ เอาไปดูเลขเด่น10หน่วยบน2ตัวมา1ตัวนะครับเดินกันยาวๆเลยทีเดียวสำหรับ สูตรนี้นะครับ ก็ ดูให้มันจบนะสมาชิกนะเดี๋ยว ผมมีวิธีทำด้วยนะครับให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะมาดูนะฮะสูตรแรกงวดแรกนะครับที่คำนวณลงให้ดูเป็นงวดแรกนะสูตรหลัก เลขเด่นนะฮะ10หน่วยบนนะฮะ2ตัวมา1ตัวได้เลข7กับเลข8นะฮะผลออก308นะฮะงวดนี้นะครับ7กับ8มาตัวหนึ่งก็คือมาที่เลข8นะครับที่10หน่วยบนเท่านั้นนะครับเลข8วันนี้มาที่หลัก นะฮะ หน่วยบน นะครับมาที่หลักหน่วยบนนะครับที่เลข8นะสมาชิกนะ <coughs> อ่ะ มาต่อกันสูตรที่2ครับ เลขเด่น2ตัวมา1ตัวที่10หน่วยบนฮะได้เลข7กับเลข8อีกนะสมาชิกนะได้เลข7กับเลข8อีก ครับ ก็7กับ8ก็พ้นออก5 9 7นะอ่ะวันนี้เลข7นะครับ มาที่ หลักหน่วยบนนะตามสูตรนะครับ มา ที่หลักหน่วยนะฮะงวดนี้นะก็สูตรนะมาได้ทั้ง10หน่วยบนนะฮะ <coughs> อ่ะมาต่อกันนะครับกับสูตรที่3ฮะสูตรที่3นะครับ งวดที่3สูตรที่3อะไรงวดที่3 โทษทีนะสมาชิกเลขเด่น10โดยบนนะ2ตัวมา1ตัวได้5กับ6นะผลออก905นะครับอ่ะงวดนี้ เลข5นะครับก็มาที่ นะครับหลักหน่วยบนอีกนะฮะมาหน่วยบนมา3งวดซ้อนแล้ว ครับตามสูตร นะครับที่10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ อ่ะ มาต่อกันกับงวดที่4นะฮะ เลขเด็ด10หน่วยบนนะฮะ2ตัวมา1ตัวได้เลข5กับเลข6อีกฮะ ได้เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะผลออก8 6 7วันนี้5กับ6มาตัวหนึ่งก็มาที่เลข6นะ ที่ หลัก10บนนะครับ หลังจากเดินหลักหน่วยบนมา3งวดงวดที่4นี้มาที่หลัก10บน นะครับ อ่ะถูกเป็นงวดที่4ตามสูตรนะครับ ถูกเป็นงวดที่4 1 2 3 4ครับ มาต่อกันงวดที่5นะครับสมาชิกต่อกันงวดที่5งวดที่5เลขเด่น10หน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้เลข1กับเลข2นะครับ1กับ2มาตัว1นะครับผลออก6 1 8นะที่10หน่วยบนก็ งวดนี้ก็เลข1นะครับมาที่ หลัก10บนนะครับ สมาชิก ผมไฮไลท์สีให้ เพื่อจะให้สมาชิกรู้ว่ามันมาตำแหน่งไหนเลข2ตัวเนี่ย ชอบมาตำแหน่งไหน นะครับก็ให้สมาชิก พิจารณาดีๆนะครับ ถูกเป็นงวดที่5ครับ งวดที่5อ่ะงวดที่6นะสมาชิกนะงวดที่6สูตร เลขเด่น10หน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้เลข0กับเลข1ผลออก9 1 9อ่ะงวดนี้เลข1นะครับก็มาที่หลัก10สมาชิกดูดีๆนะครับ มาหลักหน่วย3งวดแล้วก็มา หลัก10 3งวด นะครับ ไฮไลท์สีจะได้ดูแบบ ชอบมาหลักไหนนะ ที่10หน่วยบนเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ ก็เดินดีๆเลยสำหรับปลาสูตรนี้นะครับ อ่ะ เลขเด่นนะฮะ10หน่วยบนนะ2ตัวมา1ตัว งวดที่7นะฮะได้เลข3กับเลข4นะครับผลออก6 4 2นะผลออก6 4 2อ่ะวันนี้มาที่เลข4นะฮะมาที่หลัก10นะฮะมาที่หลัก10หลัก10บนนะ มาที่หลัก10บน หลัก10บนเดินมา4งวดแล้วนะ หลังจากมาหลักหน่วยบนแล้วก็มาหลัก10บนนะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่7งวดรวดแล้วนะสมาชิกนะ7งวดรวดแล้ว เอางวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่8นะฮะสูตรเลขเด่น10หน่วยบน2ตัวมา1ตัว ได้เลข1กับเลข2นะสมาชิกนะได้เลข1แล้วงวดนี้มาทั้ง หลักหน่วยกับหลัก10เลย มาทั้งเลข1กับเลข2เลยนะสมาชิกนะ ครับที่10หน่วยบนนะครับ วันนี้ ไฮไลท์ รวดเดียวเลยนะสมาชิกนะเพราะว่า2ตัวมาที่10หน่วยบนนะครับทั้ง2ตัวเลย เลข1กับเลข2นะครับก็ถูกเป็นงวดที่8งวดรวด1 2 3 4 5 6 7 8ครับ8งวดรวดนะครับที่10หน่วยบนครับ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยฮะหลักร้อยเดี๋ยวผมขีดเส้นไว้ให้เลยว่าไม่ ตัดออกไป ฮะนี่ฮะ <coughs> ตัดออกไปเลยหลักร้อย ที่10หน่วยบนนะ งวดที่จะถึงนี้นะครับเป็นงวดที่9นะครับสมาชิกเดินยาวๆนะครับ จะเป็นงวดที่9หรือเปล่าจะมาเป็นงวดที่9ติดต่อกันหรือเปล่าแล้วก็จะมาที่หลัก10หรือหลักหน่วยบนไปดูวิธีคิดวิธีทำกันนะครับ นะวิธีทำนะสมาชิกนะเลขเด่น2ตัวมา1ตัวที่10หน่วยบน ครับวิธีทำนะครับ นำหลักแสน1ครั้งนะสมาชิกใครที่ชื่นชอบวิธีคิดคำนวณนะฮะแคปสูตรไว้ได้เลยนำหลักแสน1ครั้งนะฮะมาบวกหลักหมื่นอีก3ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักพันอีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยอีก1ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบ อีก3ครั้ง นะครับ ได้เท่าแล้วก็มาบวกหลัก หน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1นะฮะ1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2นี่1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง ครับได้เท่าไหร่ไปบวกเลข8คงที่นะสมาชิกนะ มาบวกกันนะฮะ1บวก5ได้6 6บวก5ลงท้ายเลข1 1บวก5ลงท้ายเลข6 6บวก5ลงท้ายเลข1ครับ1บวก0นะลงท้ายเลข1 1บวก1ฮะได้2 2บวก1ได้3 3บวกอีก1ได้4ฮะ4บวก0ก็ได้4 4บวก2ได้6ฮะ6บวก3ลงท้ายเลข9 9มาบวกเลข8คงที่ นะครับก็จะลงตำแหน่งแรกที่10โดยบน ได้เลข7นะครับงวดนี้7บวกเพิ่มไป1แต้มก็ได้เลข8นะครับบวกเพิ่มไป1แต้มได้เลข8นะงวดนี้สูตร10หน่วยบนนะครับ2ตัวมา1ตัวได้เลข7เลข8สมาชิกชื่นชอบ ตัวไหนก็ฝากพิจารณาด้วยหรือมันจะหลุด นะครับก็อันนี้ก็กราบขอโทษขออภัยถ้าสูตรหลุดนะครับสูตรเดินมายาวๆนะงวดนี้7กับ8วางไว้ที่10หน่วยบนนะฮะมา1ตัวนะฮะตามสูตรนะสมาชิกนะอ่ะแคปสูตรไว้ได้เลยใครที่ชื่นชอบ วิธีคิด นะครับวิธีคำนวณนะครับมีเศษสับให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับเหมือนเดิมนะครับ มีที่ไปที่มาให้สมาชิกได้อย่างชัดเจนนะส่วนจะมาหรือไม่มาอันนั้นก็ ให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับงวดนี้ ครับสมาชิกนะได้7กับ8ครับ7กับ8จะมาสักตัวไหมนะครับหรือจะหลุดเลยสำหรับสูตรนี้ก็ฝากพิจารณาที่ นะครับ10หน่วยบนเท่านั้นนะสมาชิกนะ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ10หน่วยบนเท่านั้น ครับ <coughs> ฝากพิจารณาด้วยนะครับ ขีดเลื่อน ไม่มาหลักร้อยตัดทิ้งเลย สำหรับสูตรนี้นะ ที่10หน่วยบนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอา2ตัวนี้ไปใช้จริงเหมือนกันนะในชุดสรุปนะอีกสัก ชุดสรุปนะฮะ พรุ่งนี้เมื่อรืนนี้เดี๋ยวมาสรุปให้ตลอดช่องนี้นะครับทั้งบนทั้งล่างนะฮะ เรียน10หน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้7กับ8นะครับ จองไว้เลยถ้าใครชอบสูตรนี้ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะ งวดที่ 1/6/65 นะครับฝากสมาชิกนะครับ ฝากสมาชิกนะครับ พิจารณาด้วยนะฮะสำหรับ สูตรเลขเด่น2ตัวมา1ตัว10ที่10หน่วยบนนะครับ ช่วงท้ายผมก็ขอฝากช่องผมไว้อีกสักครั้งหนึ่งนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง แอดทร ชาแนล ด้วย นะครับสมาชิกนะก็ พรุ่งนี้วันที่28นะฮะ ใช่ไหมฮะสมาชิกวันนี้ที่27พรุ่งนี้28วันที่9นะฮะเดี๋ยวผมจะมาสรุปนะฮะในช่องแอดทร ชาแนล สรุปทั้งบนทั้งล่างให้นะสมาชิกนะก็ฝากติดตามด้วยพรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรต่อไปก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ